โอเคครับผมกราบสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง Free to Play เช่นเคยนะครับผมและสำหรับคลิปนี้ก็ลั่นไปกับการ์ดเกม Summoner Master รุ่น Newera เหมือนเดิมเลยนะครับผมถึงคิว #Blackwood นะครับผมเนื่องจากมีคนขอมานะฮะก็จัดไปครับผมในเรื่องของการชำแหละ Blackwood นะครับผมคือต้องบอกก่อนว่าชุด Blackwood นะครับผมที่มันออกมาเล่นในช่วงชุดแรกๆเลยที่มันออกมาเป็นตัวแรกๆเลยนะครับผมมันจะอยู่ประมาณชุด 2 ชุด3ผมจำไม่ค่อยได้นะประมาณชุด3นะครับผมก็คือพอมาเป็น deck ปุ๊บเนี่ยนะฮะคือมันไปเกิดในช่วงที่แบบว่าลาโชยูพังงาดนะครับผมมันก็เลยแบบไม่ค่อยมีบทบาทอะไรสักเท่าไหร่นะเพราะว่าเวลาหยิบ เจ้า Blackwood มาเล่นนะครับผมก็จะค่อนข้างจะแบบยืนสู้ meta ไม่ค่อยได้นะครับผมคนก็เลยไม่ค่อยเล่นกันนะครับผมแต่หลังจากที่ชุด ekklesia ออกมานะครับผมก็ต้องบอกว่ามันมีตัวเติมแล้วและทำให้คอนเซปต์ที่ผมมองว่า มันไวขึ้นนะครับผมอย่างน้อยๆคือ MP มันน้อยลงนะครับผมแล้วก็กลายเป็นตัวยืนที่ผมมองว่ามันชนได้นะครับผมคือต้องบอกว่าตั้งแต่ชุด3เนี่ยที่มันออกมาครับเวลามันบุกตีมันบุกตีน่ากลัวนะครับผมแต่ในกรณีที่แบบว่าโดนตีกลับนะครับผม Blackwood ก็จะเป็นอะไรที่ไม่ค่อยมีอะไรไปต่อกรสักเท่าไหร่แต่ว่าเจ้าตัวใหม่นะครับออกมานี้บอกได้เลยว่ามันสามารถยืนชนยืนค้ำได้เลยแบบเต็มที่นะครับผมเนาะ list การ์ดจะเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับผมไปฮะ โอเคก็เริ่มจากใบแรกเลยนะครับผมนั่นก็คือเจ้าตัวใหม่นะครับผมนั่นก็คือชื่ออะไรอะอาลูปัสดอนะครับผม อาลูปัสนะครับผมอะไรไม่รู้ของ Damica นะครับผม ก็เป็นซิลค่าไล่3ค่าชาย2ดาบ8โล่9นะครับผมคือต้องบอกเลยฮะว่าจากจุดนี้พลังเบื้องต้นผมมองว่าก็โอเคเป็น base ปกตินะครับผมแต่รวมร่างครับผมรวมร่าง #Blackwood นะครับผมดาบ10โล่11นะฮะแต่ถ้ารวมร่างขั้นสุดยอดคือดิน2ใบเมื่อไรดาบ12โล่12กันเลยทีเดียวนะครับผมมี ability บอกว่านะครับผมถ้า Damica นะครับผม The Blackwood Tamer นะครับผมเราเข้ามาในสนามซิลนี้เนี่ยจะค่าโล่บวกขึ้น1นะครับผมและบล็อกการโจมตีจากซิลที่รวมร่าง2 turn นะครับผมนั่นหมายถึงใครรวมร่างอยู่นะครับผมจะตีพี่เสือไม่ได้นั่นเองนะฮะ ability ถัดมาครับบอกว่ามี #Blackwood อื่นในสนามเราซิลนี้บล็อก Freeze Curse นะครับผมและใช้ค่าโล่ในการต่อสู้ได้นั่นเองนะครับผมก็ต้องบอกเลยครับว่าเขาเป็นทั้ง #Blackwood เป็น Beast แล้วก็เป็น Tiger ด้วยนะครับผมแต่จาก ability นะครับผมก็จะเล่น #Blackwood เป็นหลักแล้วก็เล่นติดชื่อด้วยนั่นก็คือต้องเล่นกับ Damica นั่นเองนะครับผม ใบถัดไปนะครับผม Damica นั่นเองนะครับผม The Blackwood Tamer นะครับผมคือต้องบอกเลยครับว่ามันเป็น key หลักๆเลยเนาะที่แบบว่าจะต้องใส่มาใน deck นะครับผมเพราะถ้าไม่มีใน deck เนี่ยเจ้าอารูปัสเนี่ยเขาจะมีความรู้สึกแบบว่า มันตัวเล็กเลยแหละนะครับผมเนาะก็ประมาณนั้นฮะ ความสามารถของ Damica ครับค่าลาย3ค่าชาย2ดาบ7โล่9นะครับผมมีท่ารวมร่างสูงสุด11นะครับผมดาบ11โล่11นะครับผมเป็น ability support ทั้งหมดเลยนะครับผม ability บอกว่ามี hashtag Blackwood นะครับผมใบอื่นฝ่ายเราในสนามซิลนี้เข้ามาในสนามนะครับผมซิล1ใบห้ามใช้ไปเป็นซิลรองรวมร่างไปเลยเวลา2 turn นั่นเองนะครับผมแล้วก็ ability ครับบอกว่ายืนอยู่ที่ defense line นะครับผม Blackwood MP ค่าไล่2ขึ้นไปในสนามนะครับผมของเราใบอื่นนะฮะค่าโล่จะบวก1นะครับผมคือต้องบอกณจุดนี้ก่อนเลยว่า พี่เสือใบใหม่อยู่ในสนามใช่ไหมครับแล้วก็จังหวะที่ Damica เข้ามาในสนามเนี่ยเจ้าพี่เสือเนี่ยจะอัพค่าโล่ตัวเองนะครับผมเนาะแล้วก็ได้รับ ability บอกว่าบล็อกการโจมตีจากซิลที่รวมร่างนั่นแหละนะฮะก็คือโล่จะกระเด้งถ้าเรารวมร่างอยู่เนาะจะโล่เป็น 13 แล้วครับผมแล้วก็ถ้า Damica อยู่ใน defense line ครับผมมันจะ buff ให้กับ hashtag Blackwood นะครับผม MP ค่าได้2ขึ้นไปเนาะเจ้าเสือก็จะได้ด้วยครับกลายเป็นโล่ 14 ครับผมแล้วก็จะติด ability บอกว่าทำให้พี่เสือเนี่ยสามารถโจมตีนะมันไม่ใช่โจมตีเรียกว่าต่อสู้เลยนะครับผมไม่ว่าจะโจมตีไปหรือฝั่งตรงข้ามตีมาก็จะใช้ค่าโล่เทียบนั่นเองครับเป็นค่าโล่ 14 ที่หนามากๆนะครับผมจากจุดนี้ถ้าใส่แหวนดินนะครับผมค่าดาบจะบวก 2 หน่วยแต่ค่าโล่จะบวกอีก 1 หน่วยเป็น 15 หน่วยนะครับผมถามว่ามันถัวๆกันไหมมันก็ถัวๆกันแต่ว่ามันมีข้อดีตรงที่ว่าเขาใช้ค่าโล่สู้นั่นแหละครับผมเนาะก็ดูดีเลยฮะ ใบถัดไปครับผมเป็นตัวหลักที่ผมมองว่าเอามาค้ำถอกนะครับผมแต่ว่าก็ไม่ได้เน้นหนักอะไรนะครับผมนั่นก็คือ น้องชาลาล่านะครับผม The Blackwood Shaman นะครับผมจากจุดนี้น้องเป็นซิลค่าไล่หนักก็คือ4นะครับผมค่าใช้ 3 ด้วยดาบ 9 โล่ 10 รวมร่างขั้นสุดยอดคือดิน 2 ใบนะครับผมดาบ 12 โล่ 13 คือจากจุดนี้มันเป็นอะไรที่ผมมองว่ามันยืนค้ำได้นะครับผม ability ครับบอกว่ามี hashtag Blackwood ฝ่ายเรา 3 ใบขึ้นไปในสนามซิลนี้จะดาบบวก1นะครับผมและ block fit curse นั่นเองนะครับผมแล้วก็มี ability บอกว่ามี Blackwood จากจุดนี้ไม่ใช่ hashtag นะครับเป็นชื่อเลยนะครับผมเรียกว่าเป็นชื่อการ์ดนะครับผมฝ่ายเราในสนามนะครับผมซิลนี้จะดาบบวก2และบล็อกการสวนกลับนั่นเองคือจากจุดนี้เนี่ยมันต้องกาง Mystic นะครับผม Mystic ชนิดนั้นก็คือเจ้าใบนี้ฮะ Blackwood แบบชัดเจนนะครับผม MP ค่าไล่2ชนิด Press นั่นเอง เป็น Mystic ชนิด PA นะครับผมMP ค่าไล่2นะฮะแล้วก็มี ability 2อันครับบอกว่า hashtag Blackwood ของเราเนี่ยดาบบวก1นะครับผมแล้วก็ ability ถัดมาครับบอกว่าซิลค่าใช้1ใน defense line เรานะครับผมบล็อกการโจมตีนั่นเองนะครับผมจากจุดนี้ถามว่าดูดีไหมก็ดูดีแต่ถ้าเล่นกับน้องชาลาล่านะครับผมก็จะเป็นการปั๊มพลังแบบ ชั่วขณะนะครับผมก็จะแบบโอ้โหพลังชาลาล่าก็จะกลายเป็นแบบรวมร่างอยู่ 12 มี Blackwood 3ใบในสนามก็เป็นพลัง 13 นะครับผมแล้วก็มี Blackwood ในสนามนะครับผมเรียกว่าการ์ด Blackwood นะครับผมเป็น Mystic Blackwood ในสนามซึ่งนี้จะดาบบวก2นะครับผมก็จะเป็น 14 15 นะครับผมกันสวนกลับด้วยนะครับผมก็คือการสวนกลับนะครับบอกว่าตีไปนะครับผมแล้วเราแพ้พลังปกติเราจะตายเนาะแต่คราวนี้จะไม่ตายนะครับผมก็คือเรากันการสวนกลับนั่นเองนะฮะและผลของ Blackwood ก็ยังบวกให้อีก 1 หน่วยด้วยนะครับผมนั่นหมายถึงน้องชาลาล่าครับผมพลัง 16 เลยทีเดียวนะครับผมจากจุดนี้คือดีมากนะครับผม แต่อย่างที่ผมบอกครับบ้าน Blackwood กลางปุ๊บนะครับผมพลังใหญ่ๆครับวิ่งไปตีปั๊บเขาอินควิดยิงบ้านทิ้งนะครับผมพลังชาลาล่าจะหายไปทั้งหมด 3 จุดนะครับผมก็ ต้องเลือกกันสักนิดนึงนะครับผมเนาะแต่อย่างน้อยๆอ่ะก็ ถ้ามันมีท่าแบบอะไรพลิกแพลงที่เราทำให้ค่าพลังเราใหญ่ได้นะครับผมก็แนะนำนะครับผมให้ทำท่านั้นดีกว่านะฮะหรือจะเลือกปั้นตัวใหม่ก็ได้ครับผมอีกหนึ่งตัวที่ก็น่าปั้นนะครับผมเรียกว่าตัวรองๆแล้วกันนะครับผมใส่เจ้า Blackwood Hunter มา4ใบเลยนะครับผมจากจุดนี้นะครับผมก็คือรวมร่างดิน2ใบนะครับผม11นะฮะค่าดาบเป็น11อธิบายนิดนึงครับสัญลักษณ์ของBlackwood Hunter นะครับผมเป็นการ์ด ในชุดของ D4K 1เนาะประมาณนั้น 1 หรือ 2 ประมาณนี้ครับผมซึ่งยังเป็นสัญลักษณ์ธาตุนะครับรูปแบบเก่านะครับผมหลายคนงงเอ๊ะอันนี้ธาตุดินแล้วอันนี้คืออะไรผลึกเหรออะไรเงี้ยไม่ใช่นะครับผมคือมันคือธาตุดินเหมือนกันนะครับผมแต่ทางบริษัทได้เปลี่ยนการใช้ไอคอนนะครับผมแค่นั้นเลยนะฮะไม่ต้องคิดมากครับมันคือธาตุดินเหมือนกันอ่ะก็รวมร่างครับดาบสูงสุด 11 นะครับผม ability บอกว่าซิลนี้โจมตีธาตุน้ำนะครับผมที่มี MP ค่าไล่2ซิลนี้จะดาบบวกขึ้น 2 2 turn นะครับผมจากจุดนี้ก็คือเอาไว้ดักธาตุน้ำนั่นเองนะครับผม แล้วก็มี ability ถัดมาครับบอกว่ามี hashtag blackwood นะครับผมอื่นในสนามซิลนี้จะดาบบวกขึ้น 1 นั่นหมายถึงเขาเป็น ตัวยืนถ้าเรารวมร่างนะตัวยืน 12 ได้นั่นเองนะครับผมแล้วก็ถ้าสวมใส่แหวนนะครับผมก็จะเป็นพลัง 13 14 ได้นั่นเองนะครับผมก็ดูดีครับผมก็เป็น 1 ตัวที่ผมมองว่าสามารถติดแหวนแล้วทะยานพลังเท่ากับพี่เสือได้นะครับผมหรือใช้เป็นแทนน้องชาลาล่าได้นะครับผมแต่ข้อเสียของชาลาล่าคือถึงแม้เขาจะมีพลังใหญ่ก็ตามนะครับผมคือพลัง 13 แต่ในเรื่องของค่าไล่ของเขาก็ค่อนข้างหนักเหมือนกันนะครับผมแล้วก็กว่าจะทำ combo ทำให้เขาดีดค่าพลังได้มันจะต้องมาพร้อม Mystic ซึ่งถ้า Mystic ไม่มาน้องชาลาล่าก็จะตัวเล็กไปเลยนะครับผมประมาณนั้นฮะ ถามว่าเล็กมากไหมมันก็ไม่ได้เล็กมากนะครับผมเพียงแต่ว่ามันทำท่าแบบใหญ่ๆเพื่อปิดเกมเขาไม่ได้นั่นเองนะครับผมเนาะโอเคใบถัดไปครับผมเลือกใส่มาเป็นใบรองนะครับผมนั่นก็คือเจ้า Blackwood Guard นะครับผมจากจุดนี้ซิลค่าไล่1ค่าใช้1ดาบ4โล6นะครับผมคนนี้จริงๆแอบตีได้ด้วยนะครับผมแต่ต้องเล่นกับ Mystic เฉพาะทางนะครับผมเอาไปที่บอกว่าซิลนี้ติด Mystic ชื่อนี้นะครับผมขอบอกเลยว่าผมออกเสียงไม่ถูกนะครับผมขออนุญาตหยิบให้ดูเลยแล้วกัน นะครับผมติด Mystic ชื่อนี้นะครับผมซิลนี้ค่าโล่บวก3นะครับผมและใช้ค่าโล่ในการโจมตีได้นั่นเองนะครับผมคือต้องบอกเลยว่าถ้าติด Mystic ใบนี้ปุ๊บเนี่ยเขาจะใช้ค่าโล่ตีได้แต่ค่าโล่บวก3หน่วยด้วยนะฮะก็จากปกติ 6 ใช่ไหมครับก็จะกลายเป็นค่าโล่9นั่นเองนะครับผมซึ่ง Mystic ใบที่ติดนะครับผมมันจะเป็น PS 2 turn แล้วบอกว่าซิลที่ติด Mystic นี้ค่าโล่บวกอีก3นั่นเองนะครับผมกลายเป็นว่าน้องจะมีค่าโล่ทั้งหมด 12 หน่วยนะครับผมรวมแล้วเบ็ดเสร็จ12 หน่วยนะครับผมแล้วก็สามารถวิ่งไปตีได้นะครับผมแล้วก็มี ability บอกว่าซิลนี้ตกชายจากสนามนะครับผม Blackwood Hunter ฝ่ายเรา 1 ใบดาบบวกขึ้น 2 2 turn นั่นเองนะครับผมคือจากจุดนี้ทำท่ายากนะครับผมก็คือเอาน้องเนี่ยติดอาวุธยุทโธปกรณ์แล้วก็วิ่งไปเอาโล่ตีนะครับผมจังหวะฝั่งตรงข้ามตีมาปุ๊บนะครับผมน้องปล่อยตายเลยครับผมปล่อยตายปุ๊บน้องตกชายปั๊บนะครับผมจากสนามเจ้า Blackwood Hunter จะบวกพลังขึ้นมาอีก 2 หน่วยทันทีนะครับผมเป็นการการันตีค่าพลังให้กับ Blackwood Hunter นั่นเองนะครับผมจากจุดนี้ใครชอบเล่นก็แอบใส่ก็ได้นะครับผมเนาะก็ประมาณนั้นฮะ ใบถัดไปครับผมแอบใส่มา2ใบที่ยังเป็นตระกูลขาดอยู่นะครับผมนั่นก็คือเจ้าขาดไลออนนะครับผม ก็เป็นซิลค่าไล่1ค่าชาย1เหมือนกันสัญลักษณ์ธาตุยังคงเป็นรูปแบบเดิมนะครับผมมีท่ารวมร่างครับผมก็คือดินนะ1ใบดาบเป็น6หน่วยนะครับผมแต่มี ability บอกว่าซิลนี้บวกค่าดาบตามจำนวนดินใน defense line ของเรากรณีเราเล่นใน defense line ครบ5ช่องเลยนะครับผมน้องก็จะบวก5นั่นเองทำให้ค่าดาบสูงสุดของเขาสามารถยืนไปถึงพลัง11ได้นั่นเองนะครับผมถ้าเรากลางบ้าน Blackwood ได้ก็จะเป็น12นะก็จะค่อนข้างดูดีนะครับผมแล้วก็อีก1ตัวนะครับผมที่ผมใส่มาใน deck ซึ่งไม่ได้เกี่ยวอะไรกับ Blackwood เลยนะครับผมนั่นก็คือเจ้าคอกคาทิสนั่นเองนะครับผมจังหวะเราจะต้องการตั้งเกมนะครับผมเราสามารถใส่คอกคาทิสมานะครับผมเอามารวมร่างเพื่อใช้ skill ครับผมไม่ต้องยืน attack line นะยืน defense line นะครับผม ใจ1 MP ซิลนี้รวมร่างนะครับผมซิล1ใบติด Stone Curse 2 turn นั่นหมายถึงเข้า turn ฝั่งตรงข้ามเขาก็จะขยับไม่ได้นั่นเองนะครับผมก็โดยรวมผมจัด list ประมาณนี้นะครับผมก็ถามว่า พอได้ลองเล่นแล้วรู้สึกยังไง ผมรู้สึกว่าลื่นขึ้นนะครับผมเจ้าไทเกอร์ที่มานะครับผมในตระกูลแบ็กวูดเนี่ยผมมองว่ามันทั้งเกมรับเกมรุกมันค่อนข้างจะยืนชนได้นะครับผมซึ่งถ้าเทียบกับน้องชาลาร่ามันยืนชนโอเคดูดีนะครับผมแต่ถ้าในกรณีที่มันจะวิ่งตีหรือตัวใหญ่ๆ มันอาจจะต้องรอ mythic ชนิดอื่น อาจจะต้องไปติดหมัดที่บวกพลังดาบ 3 หน่วย หรือจะต้องรอแบ็กวูดอะไรอย่างเงี้ยครับผมคือมันการันตีแบบตัวใหญ่ๆก็ได้อะไรประมาณนี้ครับผมนะแต่จากจุดนี้คือไทเกอร์เก่งเลยนะครับผมเพราะว่าไทเกอร์เนี่ยค่าโล่มันบวก 1 หน่วยตาม Demica ด้วยนะครับผมแล้วมันก็จะใช้โล่ตีได้นะครับผมเนาะอารมณ์เหมือนใบนี้เลยนะครับผม <coughs> มันเหมือนอารมณ์ใบนี้โทนิมานะครับผมอารมณ์ไกลๆเลยนะครับผมแต่ว่าเจ้าโทนิมาเนี่ยมันมี ability แบบนี้ครับบอกว่าธาตุดินใบอื่นฝ่ายเราในสนามนะครับผม seal นี้บล็อกการโจมตีจาก #beat นะครับผม MP ค่าร่ายไม่เกิน 2 จากจุดนี้ตระกูลแบบวิ่งตีครับค่าร่ายมันเกิน2ซะส่วนใหญ่นะครับผมต่อให้เป็น beast ก็ตามนะฮะเพราะฉะนั้นโทนิมาเนี่ยครับคือเขารวมร่างสูงสุดก็คือดาบ 11 โล่ 11 นั่นเองนะครับผมแต่มี ability บอกว่ามี Demica นะครับผม The Blackwood Hunter The Blackwood นะครับผม Tamer นะครับผมฝ่ายเราในสนาม seal นี้ใช้ค่าโล่ในการโจมตี คือผมมองว่าดูดีครับ จังหวะตีคือดูดีมากๆนะครับผมถ้าเกิดเรามีการ buff นะครับผมเนาะมันก็จะบวกพลัง1บวกค่าโล่1หน่วยจาก Demica ใช่ไหมแต่คราวนี้พอแบบมันตีอ่ะปุ๊บนะครับมันดูดีมากเลย แต่พอโดนตีกลับมันโดนโจมตีเข้าค่าดาบไงครับแต่ปรากฏว่าค่าดาบมันไม่มีบวกนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยครับมันก็เลยกลายว่าโทนิมานี่แอบตุยง่ายมากนะครับผมเนาะคือใส่แหวนให้เขาก็จะเป็นพลัง 13 ถามว่าดูดีไหมถ้าเทียบกับตอนที่ยุคที่มันเกิดในยุคที่แบบว่า ลาโชยูอยู่นะครับบอกได้เลยว่าโทนิมาตุยบ่อยมากนะครับผมยืนไม่ค่อยรอดนะฮะแต่จากจุดนี้นะครับผมแนะนำเลยครับใครชอบสายแบ็กวูดตอนนี้เล่นได้แล้ว ผมมองว่าเก่งด้วยเพราะมันใช้ค่าโล่ตีนะครับผมเวลาฝั่งตรงข้ามนะครับผมใช้ mythic แก้นะครับผมถ้าเขาไม่มีจังหวะแบบลบค่าโล่ด้วยเนี่ยกลายเป็นว่า deck #Blackwood ทำเกมบุกได้รุนแรงมากๆนะครับผมเนาะสู้ไม่ได้ก็ stone ไปนะครับผมประมาณนั้นฮะโอเคครับผมนะก็ทั้งหมดทั้งมวลมีประมาณนี้เลยครับที่ผมลองจัดเล่นแล้วผมมีความรู้สึกว่าเออมันยืนได้แล้วเว้ย <laughs> ประมาณนั้นแหละครับผมเนาะคือก่อนหน้านี้มันตั้งนานนะครับผมแต่ละตัวไม่ว่าจะเป็น Demica โทนิมานะครับผมชาไอเจ้าชาลาล่านะครับผมก็มีความรู้สึกว่ามันใช้ MP หนักหน่วงมากๆนะครับผมเนาะแต่ถามว่าไทเกอร์มาแล้วมันหนักหน่วงลดลงไหมผมมองว่าความหนักหน่วงยังคงเท่าเดิมแต่ว่าในเรื่องของการยืนชนนะครับผมโดยใช้ค่าโล่ผมมองว่ามันค่อนข้างโอเคมากขึ้นและทำให้ฝั่งตรงข้ามแก้ยากขึ้นนั่นเองนะครับผมโอเคครับผมทั้งหมดทั้งมวลนะครับผมก็คงฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมผิดพลาดประการใดไม่ถูกใจใครยังไง ต้องกราบขออภัยไว้ในที่นี้ด้วยครับผมนะใครสายโมลองจับไปโมเล่นเองครับเพราะ อย่างที่บอกครับผมว่าการ์ดเกม Summoner เนี่ยมันเล่นเป็นตระกูล character นะครับผมดังนั้นมันก็เลยไม่มีสายจำเพาะเจาะจง เราสามารถโมได้อย่างอิสระนะครับผมเราเล่น character นี้ตระกูลนี้เล่นแฮชแท็กนี้นะครับผมเราก็สามารถใส่แฮชแท็กอื่นๆเข้ามาทำเกมช่วยได้นะครับผมเนาะโอเคครับผมไปจริงๆแล้วครับผมสำหรับคลิปนี้คงลาไปก่อนครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ